สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมเข้มมณฑลนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปพูดคุยถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประเพณีอันดีงามของพี่น้องชาวจังหวัดน่านนั่นก็คือประเพณีไม้ค้ำเสริมดวงเสริมชะตาโดยท่านครูบาธรรมชัยซึ่งจะจัดขึ้นนะครับที่สำนักสงฆ์ธรรมชัยอำเภอเมืองจังหวัดน่านรายละเอียดของประเพณีเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปพูดคุยกับท่านครูบาธรรมชัยด้านในกันครับ ครูบาครับยังมีอีกหนึ่งประเพณีที่สำคัญก็คือประเพณีไม้ค้ำที่จังหวัดน่านที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนเป็นยังไงบ้างครับครูบาประเพณีนี้
เออขอเจริญพร อาตมาภาพเจ้าวาดวัดศรีพันต้น น่าน ปีนี้ ปีก่อนๆที่ผ่านมาหลายสิบปี อาตมาภาพมักจะทำประเพณี สืบชะตาถวายไม้ค้ำ
ครับ
เพื่อค้ำดวง ค้ำชะตาให้ลูกศิษย์ ที่ลูกศิษย์นั้น การค้าขายไม่ขึ้น ทำงานโดนตำหนิ ทำงานโดนเจ้านายตะติเตียน หรือการเงินการทองมันเฉา ซึ่งประเพณีแห่งเมืองล้านนาภาคเหนือนั้น แต่ซึ่งวัดอาตมาภาพเจ้าสำนักสงฆ์ธรรมชัย ตำบลชัยฐานอำเภอเมืองจังหวัดน่าน
ครับ
มักจะทำพิธี ถวายไม้ค้ำดวง ไม้ค้ำชะตาเพื่อค้ำตัวเราจะไม่เจ็บ จะไม่ป่วย หรือป่วยมันก็จะเบาบางขึ้น หรือการเงินที่หาย มันก็ช่วยค้ำจุนขึ้น ปีนี้อาตมาภาพก็จะทำวันที่สิบหก เมษายน ปีพศศักราชสองห้าหกเจ็ด จะสวดเจริญพระพุทธมนต์ วันที่สิบหกเวลาห้าโมงเย็น แล้วก็วันที่สิบเจ็ดเมษายน เก้าโมง จะมีการ ประเคนถวายไม้ค้ำจะมีพระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์เกือบร้อยกว่ารูปนะขอเจริญพร เพื่อค้ำชะตาลูกศิษย์ ค้ำสิ่งที่ ดีๆอันไม่ดีไม่ร้ายมันก็จะออกไปเอง มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองญาติโยมที่มีโอกาส ที่จะเข้าไป ถวายไม้ค้ำ ดวงค้ำชะตา ที่สำนักสงฆ์ธรรมชัยตำบลชัยสถานอำเภอเมืองจังหวัดน่านวันที่สิบหก สิบเจ็ดเมษายนขอเจริญพร
ครับครูบาครับท่านใดนะครับที่อยากจะเข้าร่วมพิธีอย่าลืมแล้วกันนะครับ สิบหก สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็สามารถเข้าร่วมพิธีได้ครูบาครับรองรับ ศิษยานุศิษย์ลูกศิษย์ที่อยากจะเข้าไปเข้าพิธีได้เยอะขนาดไหนครับครูบา
ปีปีหนึ่งก็ประมาณหลักพัน
อืม
ปีหนึ่ง
ครับ
แต่ปีปีอามาทำแค่สองร้อยยี่สิบเจ็ดเล่ม เท่าศีลของสงฆ์เท่านั้นนะโยมแต่ถ้าญาติโยมจะรับเป็นเจ้าภาพ เล่มหนึ่งก็สามพันกับเก้าร้อยบาท แต่ถ้าญาติโยมที่ไม่มี ไปจากใจ ขอใจไปขอเจริญพรแค่นี้
ครับเพราะฉะนั้นก็ ทุกท่านนะครับมีโอกาสได้เข้าร่วมพิธีนี้อย่างแน่นอนนะครับจะมีปัจจัยหรือไม่มีสามารถเข้าร่วมพิธีได้ด้วยใจบริสุทธิ์นะครับก็เรียนเชิญแล้วกันนะครับที่จังหวัดน่านอย่าลืมนะครับ สิบหก สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ
อย่าลืมไปร่วมสร้างบุญใหญ่ในครั้งนี้ ด้วยการสมทบทุนสร้างอุโบสถบารมีธรรม เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต ในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมธรรมชัย ตำบลชัยสถาน อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน พร้อมกันนี้ เหล่าศิลปิน ดารานักร้องพิธีกรเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง
ครูบาครับอยากให้ครูบาช่วยฝากเรื่องราวของประเพณีไม้ค้ำที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านหน่อยครับครูบา
ขอเจริญพร อุบาสกอุบาสิกา ที่ญาติโยมที่มีจิตใจขาวสะอาด บริสุทธิ์ในครั้งนี้ จะไปร่วมในงานพิธีถวายไม้ค้ำชะตาหรือไม้ค้ำดวงณสำนักสงฆ์ ธรรมชัย ตำบลชัยสถาน อำเภอเมืองจังหวัดน่านวัดอาตมาภาพห่างจากวัดที่อาตมาอยู่วัดศรีพันต้นแค่สี่กิโลนิดๆเท่านั้นเจริญพรวันที่สิบหก จะทำบุญช่วงเวลาห้าโมงเย็น จะมีพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าสวดเจริญพระพุทธมนต์ประมาณร้อยกว่ารูป วันที่สิบเจ็ดตอนเช้า เก้าโมง จะมีการประเคนไม้ค้ำพร้อมยกช่อฟ้า ใบละกา พระอุโบสถบารมีธรรม เพื่อสร้างให้ญาติโยม เข้ามาสัมมาปฏิบัติธรรมขอเจริญพร
สาธุครับ คุณผู้ชมครับเน้นย้ำนะครับใครที่อยากจะเข้าร่วมพิธีไม้ค้ำเสริมชะตาเสริมชีวิตนะครับก็สามารถเข้าร่วมได้นะครับที่สำนักสงฆ์ธรรมชัยอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจัยมีเท่าไหร่ไม่สำคัญอยู่ที่ใจหากคุณอยากจะไปร่วมก็เรียนเชิญได้เลยส่วนใครที่อยากจะเป็นเจ้าภาพนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ทางรายการได้เลยนะครับส่วนใครที่อาจจะปัจจัยไม่มากเท่าไหร่แล้วแต่ศรัทธาอยู่ที่ใจครับถ้าเกิดว่าอยากจะเข้าร่วมก็เรียนเชิญเจอกันได้นะครับที่สำนักสงฆ์ธรรมชัยอำเภอเมืองจังหวัดน่าน สิบหก สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้รวมถึงศิษยานุศิษย์ที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่กรุงเทพพื้นที่ใกล้เคียงกับจังหวัดปทุมธานีสามารถมาที่สถานธรรมธรรมชัยคลองสิบอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีได้เช่นเดียวกันนะครับไม่ไกลจากกรุงเทพเลยครับ